เจ้วรรณเห็นเลขอยู่กล้วยพี่น้อง
อันนี้มันหาบัดนี้
ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะที่
เห็นเลขอยู่กล้วย
มาสักการะกราบไหว้ปู่ครับท่านที่ไหนท่านได้กินข้าวกินน้ำก็ขอเชิญนะครับเด้อครับกินข้าวกินน้ำ
เห็นเลขยัง
อันนี้หาเอก
อันนี้ห้าติ
เบิ่งเลขเจ็ดตัวตัวใหญ่ใช่บัดนี้
อืมเด้ง
เก็บมันตัวใหญ่แต่เก็บมัน
เจ้วรรณเห็นเลขอยู่กล้วยพี่น้อง
อันนี้มันหาบัดนี้
ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะที่
เห็นเลขอยู่กล้วย
มาสักการะกราบไหว้ปู่ครับท่านที่ไหนท่านได้กินข้าวกินน้ำก็ขอเชิญนะครับเด้อครับกินข้าวกินน้ำ
เห็นเลขยัง
อันนี้หาเอก
อันนี้ห้าติ
เบิ่งเลขเจ็ดตัวตัวใหญ่ใช่บัดนี้
อืมเด้ง
เก็บมันตัวใหญ่แต่เก็บมัน
เวลาเลขเจ็ด
ห้าเจ็ดศูนย์นะเยี่ยม
โอ้ย
ห้าเจ็ดศูนย์
แนวทางเข้านี่
บ้านเลขที่
อ้าวแตงโมกดรัดแล้วครับห้าเจ็ดศูนย์มานะแตงโม ห้าเจ็ดศูนย์มานะกดรัดแต่แม่ ครับเห็นแล้วนะครับเด้อ
ห้าเจ็ดศูนย์นะพี่น้อง
ครับผม
เห็นบ่นี่ ตัวใหญ่มาอยู่มา
อ
ครับไงครับเจียนืพร้อมครับ
ม ห้าเจ็ดศูนย์
เลขเลขเจ็ดนี่จะงามนะครับเนาะเลขเจ็ดนี่จะงาม
ครับผม
ครับผม
เบิ่งเลขศูนย์
ครับ
เบิ่งเลขห้าตัวบ่นี่
ครับโอ้ยเลขห้าก็สวยรู้นะครับโอ้ยนี่ครับเลขห้านะครับเนาะ
อืมบ้านเลขที่แม่คู่ตัวห้าเจ็ดศูนย์
ครับห้าเจ็ดศูนย์เอาเตรียมเตรียมเลยครับกันสิอันนั้น
เต็มเต็มเลยครับ
เห็นบ่
ครับผม
ครับเมื่อนี้ก็จัดงานอยู่หอปูนะครับพี่น้อง
คืองามพุ่น
เอฟซีมื่อนี้
ครับผู้แห่งว่าเลขสิออกตัวเก่าได้ลูกท่านว่าก็บ่รู้ว่าตัวเก่าจะเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะ
เบิ่ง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 เลขเจ็ดงามงามแม่ พุ่นน่ะ
ครับผม
เอาไปรุ่นเศร้านี่ก็ได้นะครับว่าแน่นะครับน้องพี่น้อง
ครับมื้อนี้ปู่ตานั่งยิ้มปุ้ยๆแล้วครับดีใจหลายเห็นลูกเห็นหลานมาครับโอ้ยมันไม่สวรรค์หลายครับ
เบิ่งเลขห้าบ่ ไอ้เยี่ยม
ครับ
อันนี้มันบ่แม่นศูนย์ดอก เบิ่งตัวเรื่องนี่
เจวัดเห็นเป็นตัวไหนครับ
เป็นคือจังเลขหก
เป็นคือจังเลขหก
อืม
อ้าวกับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับเพราะว่าเจวันเพิ่นบอกมาตัวใดสำหรับอาหารรายวันสิมากที่เออสำหรับมักจะออก
มื้อนี้นะคะมื้อนี้
อาหารเช้า
ได้ดิเอออาหารเช้าว่าซั่นว่า
หกเจ็ดไอ้เยี่ยม
ครับผม
หกเจ็ดกับหาหนึ่ง
หกเจ็ดก็หา
หกเจ็ดกับห้าหนึ่ง
เด่นเด้อค่ะมื้อนี้มื้อนี้
ครับผม
ลองไปเรียนเมืองพี่น้อง
จิ้มเลยค่ะ
จิ้มด่วน
ครับผม
หกเจ็ดกับหาหนึ่ง
ครับ
เพื่อจะถือเพิ่มกันนะครับมื้อนี้อาจจะเป็นค่าอาหารรายวันให้พี่น้องเอฟซีได้
ครับ ครับผม
พ่อได้ค่าอาหารนะครับมื้อนี้ครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะครับเนาะครับผีมาครับผีมาหอนะครับเนาะ
ค่ะ
สาธุสาธุนะครับ
เจ๊เห็นเรียกว่า
อืม ครับเมืองลายมือนะครับพี่น้อง เพื่อที่จะถือน้ำกันนะครับมื้อนี้อาหารอาจจะเป็นอาหารรายวัน
ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะอยู่ที่ลูกหลานของปู่
มันคือสามตัวเลย
เออมาขึ้นสามตัวพี่น้อง
ตาปู่ชีพขาวที่เดินทางมาตรงนี้นะครับเนาะครับท่านไหนที่มาหอดมาถึงใหม่ๆก็ขอเชิญมากินข้าวกินน้ำกันนะครับเด้อครับบริการช่วยเหลือตัวเองครับกินข้าวกินน้ำก่อนครับก่อนจะเบิ่งการล่ำล่ำถวายขององค์
เพื่อที่จะถือไปน้ำกันนะครับเนาะลองเมืองลายมือนะครับตอนเช้านี้นะครับเนาะ
ที่คุณแม่เพิ่นมาจากโคราชเพิ่นมีโชคมีหมานเพิ่นได้เฮ็ดต้นผ้าป่ากลับมารวมเฮ็ดรวมสร้างแล้วก็ น้ำครับ
เออเลขกล้วยครับผมเบิ่งชัดๆพี่น้อง
ครับ นักล่ำครับมาล่ำถวายปูตาปูชีพขาวเฮาที่เพิ่นได้ไป บุญไว้ครับปูกับปูตาเฮาเพิ่นมีโชคมีหมานแล้วเพิ่นก็
ช่วงที่กำลังที่เที่ยงนะพี่น้อง ใกล้ที่เที่ยงแล้ว
มาเฮ็ดตามคำเว้าคำจาของเพิ่น
ครับบังแคปหน้าจอไปพี่น้อง
ครับผมเพิ่นก็จะมีโชคมีหมานต่อไปเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอ้ยครับแต่มันสัตว์เกณฑ์เอาคืนนี้ด้วยเกวันนะครับเลขเจ็ดเมื่อเจอเลยครับครับเลขเจ็ดโอ้เลขห้าก็งามเลขหรือเบิ่งอย่างนึง
เจ็ดห้าห้าเจ็ดศูนย์
ครับเบิ่งอย่างนึงก็คล้ายๆเลขเก้าเบิ่งอย่างนึงก็คล้ายเลขห้านะครับเนาะตัวเป็นเลขห้านะครับ
ครับลองไปลุ้นอาหารกลางวันได้ตอนเช้านี้นะครับ
ครับกับไปบุญอาหารกลางวันเบิ่ง
เอาเอากลับหัวบ่เยี่ยม
ครับผม ครับผม
อืม
ครับกับพิจารณาเบิ่งคักๆเกวันว่าอาหารกลางวันว่าซั่นว่า
นี่เด้ กลับหัว
ครับผม
ครับเกวันเบาตัวไหนแม่นตัวนั้นเด้บางเทีคือผู้ดลบันดาลให้เกวันเบา
<laughs>
ไอเยี่ยมไอเยี่ยมเมื่อตอนแรกเป็นจังซี่บัดนี้จังไดคือแดงขึ้นบัดนี้
ซั่นนะครับเนาะครับผม ครับ ครับโอ้ยแดงขึ้นแดงขึ้น
อืม
ครับ
กลับหัวมันยังเป็นเจ็ดอยู่
โอ้ยปูเพิ่นเนี่ยบ่ต้องเบิ่งอันนี้ก็ได้ท่านปูว่าครับทุกสิ่ง
พ่อดูสิ
<laughs>
ทุกอย่างนะครับเนาะ
แล้วพ่อดูตัวนี้ใหญ่มาก
ครับเอ่อ อ่าแอดยิมไป
ลองแคปหน้าจอไว้ครับว่าไหน
อำเภอหน้ากาไออำเภอหน้ากาเนาะครับเนาะสองมือก่อน
หาเจ็ดเก้าหาเจ็ดศูนย์นะครับลองซื้อกลับไปกลับมา
ครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแอดยิมไปนั่ง
หกประตูได้พี่น้อง
เจ็ด
กินกับเขาอยู่ครับอยู่ร้านอาหาร
อันนี้เจ็ดมันมา
ครับ
ครับ
บัดนี้กล้วยกลับหัวบัดนี้เสีย
โต๊ะน้ำจิ้มนะครับเนาะโต๊ะน้ำจิ้มนั่งจิ้มนั่งเลยครับโต๊ะน้ำจิ้มแดงให้แอดยิมเห็นไว้กันมันไปหยอกกันไม่กระเสียนะครับเนาะครับอันนี้จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อครับไปนั่งกันหาหกคนนะครับเห็นเรียนตัวหนายิ้มเลยถ้าอยู่จิ้มบนลูกเรียนครับปูหยอกตอนกลางวันนะครับเนาะ
เอ่ อ ไปกับว่า ลองเมืองหน้าแล้วแคปหน้าจอเมืองได้พี่น้อง
ป่วยรุ่นนี้นะครับป่วยรุ่นนี้นะครับน้ำจิ้มเต็มเลยครับแต่ว่าสามารถแลนได้เป็นสอบครับอันนี้จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแนนแนนไว้ใกล้ยิ้มยิ้มก็นั่งเอาอันนั้นจุ่มนะครับเอาเลยเนื้อจุ่มครับ
เพื่อจะเห็นตัวเลขเด็ดๆนะครับเนาะเพื่อไปรุ่นอาหารกลางวันเสาร์นี้นะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศนำกัน
แดงแล้ว
มันแรงดีจากนะครับ
ตัวตัวนี้เป็นหก
ครับอเมริกาครับ
ตัวนี้เป็นเจ็ด ลองกลับหัวนะผู้ชมค่ะ เห็นบ่เจ็ดตะมั่ว
ครับเป็นอาหารเช้าครับอาหารเช้าอาหารเที่ยงครับ
ครับผม
ครับทุกคำเบาทุกคำจาของครูหาทั้งเทือกามาให้ลูกหลานปล่อยเบาแท่นให้เห็นแท่น
แม่นครับ ครับผม
ครับกาไปพิจารณาเบิ่งเจ็ดศูนย์แล้วเนาะเจ็ดวัดง่ายๆเนาะเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดห้า
ครับเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดห้า
เบิ่งดูว่า
ครับ
ครับผม
อะไรเยี่ยม
แตงโมกับจิ้มอย่างเดียวครับว่าเบิ่งยังจิ้มอย่างเดียว
<laughs>
ครับก็ขอให้สุขๆมันๆนะครับเด้อสำหรับอาหารกลางวันมื้อนี้ครับกับ เอฟ ซี ท่านใดจะไปเที่ยวต่างประเทศจัดเลยครับครับรอบเช้าๆนะครับเนอกรอบสี่โมงเช้าจัดเลย
ครับ
หกเจ็ดห้า
โอ้หกเจ็ดห้าเจ็ดวันเห็นครับ
ครับอย่านั่งให้อย่านั่งให้เวลาเสียเปล่านะครับทุกเวลาทุกวินาทีทุกมีความหมายครับนั่งอยู่ซื่อๆกันด้วยก็ได้ครับคุณ
เลขเจ็ดเลขเจ็ดชัดเลยครับเลขเจ็ด
เดี๋ยวกลับด้านให้เอก
หมาย
เออ เจ็ดสอง อืมแปด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้องเป็นเพียงแนวทางซื้อซื้อกลางให้พี่น้อง เอฟซีเท่านั้นนะครับเนาะ
ว่าตัวหลวงพ่องามงาม นี่เราเลขเจ็ดนี่เรางามงามมาดู
ครับผม
เตะจับเป็นเพิ่น
ครับเลขเจ็ดนี่สวยงามครับเลขเจ็ดนี่สวยงามครับอ่ารางวัลที่หนึ่งกลับไปรุ่นใดนะครับเด้อได้ยินข่าวๆมาผู้ว่าคนนั้นก็จำว่าไว้เป็นไหนครับแต่ว่ามันเจ็ดอยู่ไทยคือเราแหละครับรางวัลที่หนึ่งครับกับพิจารณาเบิ่งครับเพราะว่าขั้นได้ชัดเจนจัดยิ้มว่าพระข้าราชการว่าเอาคลิปเป็นไหนครับเพราะว่าได้ยินผู้บอกว่าเก้าอยู่บนเจ็ดอยู่ล่างว่าแต่ละครับจำไว้ได้นะครับเนาะ
เห็นคล้ายๆเจ็ดเจ็ดหกนะพี่น้อง
พิจารณาเบิ่งครับผม
คล้ายๆเจ็ดเจ็ดหกนั่น
เจ็ดเจ็ดน่ะอยู่ล่าง
เจ็ดอยู่หลัง
เอาไว้ข้างหลัง
เอาไปทั้งหลัง
แต่ว่าเก้าน่ะอยู่บนเอาไว้ข้างหน้า
โอ้อ่าครับเนาะ
แล้วแล้วอัน ล่ะอ้ายล่ะ
ไป
อยากให้เอาเอียงมาใส่เป็นหม้อเอาหนึ่งใส่บ่
โอ้ยไปที่
ครับผมครับผมครับ
เอาหนึ่งใส่หนึ่งกะ หนึ่งเอาบ่ทั้งบ่แล้วแต่หมองกลางบ่
ที่ผมบอกกันแล้วผมบอกกันแล้ว
บ่บ่เป็นหนึ่ง
อันนี้เป็นงานผม
ค่ะนั่นล่ะ
<laughs>
ก็ได้เป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณเลยขอบคุณแม่หลายๆนะครับเด้อ
แต่ก็สะอ่อนนำคือเก่า
ครับ ครับเบิ่งบรรยากาศร่วมกันพี่น้อง
ครับเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ครับ ทางแอดก็ขอเป็นแนวทางพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเรื่อยๆนะครับเนาะ เพื่อจะได้รวยไปนำกันนะครับเนาะมื้อนี้ ตอนรอบเช้าๆเนาะเจวันก็ได้บอกมาแล้วนะครับเนาะ
ก็ต้องมาทางเขาดิ
เทียนสิบ่ดับ ได้ไปยืนอยู่
วือวือ
<laughs> มองบรรยากาศไปนำกันพี่น้อง ครับในไทยบรรยากาศพี่น้อง เอฟ ซี ได้เมืองกันนะครับเนาะมื้อนี้ ก็ใกล้ เวลาแล้วนะครับเนาะจังนั้นก็สิมีล่ำถวายนะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ได้เมืองนำกันนะครับเนาะ สาธุสาธุไปนำกันครับพี่น้องนี่ครับต้นเงินกันนี่ครับเห็นว่าถวายนะครับเนาะ เอฟ ซี มาร่วมถวายร่วมสร้างไปนำกันนะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ร่วมสร้างไปนำกัน
ครับเดี๋ยวเพิ่นจะเปิดเบิ่งดอกครับ
นะครับ ครับ ครับเบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็รวมมา ให้เป็นต้นเงินมาถวายพี่น้อง ลำลำเรื่อยๆไปนำกันนะครับเนาะเสกก็มาทายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่มารับชมรับฟังทางช่องเสี่ยเอกนะครับเนาะนี่ครับเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็นะก็มาร่วมมาถวายนำกันนะครับเนาะ ครับขอโมทนาสาธุไปนำกันสาธุสาธุครับผม ครับผมงวดนี้ เฮาต้องถือรางวัลไปนำกันนะครับเนาะเอารางวัลที่หนึ่งไปเลยแจกพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมขอลำลำเรื่อยๆไปนำกันนะครับเนาะ ครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี มีที่มารับชมรับฟังทางช่องเสี่ยเอกนะครับเนาะ เลขทะเบียนรถมาขาวปูก็คือเออมามาแดงครับผมมาแดงก็คือสองศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับ นะครับ เสกก็ได้ไทยพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันนะครับเนาะ ครับสาธุสาธุสาธุไปนำกันนะครับเนาะขอให้ลำลำเรื่อยๆที่มารับชมรับฟังช่องเสี่ยเอกนะครับเนาะ ครับผมนี่ครับก็ได้ก็เริ่มเตรียมตัวนะครับเนาะจักหน่อยนะครับเนาะ ครับ นี่ครับ โต๊ะอาหารปูให้ได้เฮ็ดเรียบร้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสาธุสาธุไปนำกันนะครับเนาะมื้อแลงก็สิมีหนังตะลุงนะครับเนาะผู้ใดอยากมาร่วมงานก็มาได้นะครับเนาะในวันที่ยี่สิบหกตอนเย็นนี้นะครับเนาะมาได้นะครับเนาะสาธุสาธุไปนำกันพี่น้อง
ครับ
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่มารับชมรับฟังกันหลายๆนะครับพี่น้อง ครับนี่ก็ต้นเงิน เก็บถวายปู่เฮานะครับเนาะปู่ตาปู่ชีปะขาวเฮารวมบุญทุกบุญนะครับเนาะสาธุสาธุนะครับเนาะครับผม ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆนะครับเนาะที่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจกันแล้วกันด้วยประพันธ์ช็อตเด็ดๆจากทั้งทองเสี่ยเอกนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ